ค่ะวันนี้ก็จะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ <coughs> โอเคจะเป็นของน้องคนนี้ก่อนนะคะที่ชื่อ
ปรากฏว่าร้อยเอกธรรมนัสไปแถลงข่าวที่รัฐสภาครับว่าตัวเองขอลาออกจากการเป็นรัฐมนตรีช่วย
นี่ เนาะ น้องก็สั่งสกูชี่ไป
โดยให้คำอธิบายว่าไม่สามารถเดินไปในทิศทางเดียวกันกับนายกได้ไปฟังเสียงครับ
เยอะอยู่นะ โอเค เราก็จะเอามาให้ดูในนี้ละกันเพราะว่าอันนี้ก็คือเราอะต้องแพ็คอีกทีนึงไง แป๊บนึงนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะ stop กล้องไปตอนที่เราแพ็คเสร็จเลยละกันเนาะ ก็จะเป็นของน้องคนนี้ที่สั่งผีไป10ชิ้นนะคะ ก็1 1 2 3 4 5 6นะคะ 6ละ 7 8 9 10นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสกุชี่ที่เหมาไปอีก10ชิ้นแล้วก็จะเป็น1
ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าได้ยื่น
2 3
ขอลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี
4
โดยหลังจากนี้จะขอกลับไปอยู่จุดเดิม
5 6
เป็นเพียงสสพะเยาเท่านั้น
7
ส่วนจะยังอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่
8 9
ต้องพิจารณาต่อไป
10นะคะ
กับแย้มด้วยว่าหลังสุดท้าย
โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมให้น้องไปนะ ก็เป็นอันนี้1 เซต
อย่างไรก็ตามในรัฐธรรมนูญปี 60 กำหนดว่าการพ้นจากรัฐมนตรีด้วยการลาออกจะเป็นไปตามมาตรา 170 ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลง
แล้วก็อันนี้อีก นะคะโอเคเราก็จะไปติดสกอตเทปกันเลยเนาะ ขอดอกไปตอนติดสกอตเทปเสร็จเลยละกันนะคะ โอเคค่ะ ของน้องคนนี้ก็แพ็คเสร็จแล้วนะคะ
ไปที่จังหวัดนครราชสีมาชาวบ้านที่นี่ถึงกับผวานะครับหลังไปหาปลากลางดึกแต่สิ่งที่เจอกลับเป็นหน้าสะดุด
โอเคเนาะ ก็ต่อมาก็จะเป็นของน้องอีกคนนึงนะคะ ก็จะเป็นของน้องคนนี้นะ
ตาปิ้งครับ
นี่จะชื่ออันนี้ ส่งแบบแฟกเหมือนกันนะนี่
ชาวบ้านที่จับลูกจระเข้ได้บอกว่าขณะที่ออกไปหาปลาบริเวณลำห้วยลำเชียงไกรที่ท้ายหมู่บ้านช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
โอเคน้องเขาสั่งสกุชี่ไปก็เดี๋ยว จะ นับให้ดูเลยเนาะแป๊บนึงนะคะขอ
ใช้ไฟฉายส่องไปที่บริเวณทางน้ำไหลก็ไปเจอกับดวงตาของสัตว์คู่หนึ่งนะครับสะท้อนกับแสงไฟฉาย
เอากล้องไปนู่นก่อน ก็จะเป็นมินิ 25 ชิ้นก็ 2 3 4 5
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นตากบ ก็เลยใช้ฉมวกเนี่ยแทงไปที่บริเวณหัว
6 7
ปรากฏว่ามันดิ้น
8 9
เลยทำให้เห็นว่ามันไม่ใช่กบแต่เป็นจระเข้
10 11 2
ชาวบ้านก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับว่ามีจระเข้หลุดเข้ามาในพื้นที่
3 14 15 16 17
พร้อมประกาศเตือนให้ชาวบ้านช่วยกันเฝ้าระวังในการออกหาปลายามค่ำคืน
18 19 20
ชาวบ้านเชื่อว่าจระเข้นี้น่าจะหลุดออกมาจากฟาร์มเลี้ยงแห่งหนึ่งเนื่องจากขณะนี้ระดับน้ำในลำเชียงไกรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
21 22 23 24 แล้วก็ 25แล้วก็แมว 3ตัวนะคะก็ 2 3 นะคะโอเค
เบื้องต้นประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วครับ
ก็ของแถมเนาะ ก็จะเป็นเหมือนกันหมดนะคะ ของแถม
ถ้าไปดูความสำเร็จของทีมนักวิจัยที่เกาหลีใต้กันบ้างนะครับเขาประสบ
โอเคเราก็จะติดสกอตเทปกันเลยเนาะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ น้องคนนี้ก็จะส่งพรุ่งนี้ทุกออเดอร์นะคะ ไปละ บ๊ายบาย